การเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าว่ายากแล้ว แล้วถ้าการที่ต้องปะหน้าร่วมเฟรมกัน โดยมีทั้งแฟนเก่าและแฟนใหม่ด้วย นี่ต้องสตรองขนาดไหนกัน วันนี้ ร้อยแปด Story ได้รวม เก้า คู่ดาราแฟนเก่า ที่ถ่ายรูปร่วมเฟรมกับแฟนใหม่ได้แบบชิวๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับ หนึ่ง นักแสดงสาวหยกธัญกัน และสาวเบลชวันพัฒน์ ซึ่งสาวหยกนั้นคืออดีตหวานใจของนักแสดงหนุ่มแอมพีรวัตร ส่วนสาวเบลนั้นคือแฟนใหม่ของหนุ่มแอมพีรวัตร โดยทั้งคู่นั้นได้ร่วมเฟรมกันในงานวันเกิดของหนุ่มพอสลัน หนุ่มแอมนั้นก็ได้พาแฟนใหม่มางานนี้ด้วย สุดท้ายทั้งสามก็ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน สอง นักแสดงสาวพิมพิมมาดา และสาวเอกบุษกร ซึ่งสาวพิมนั้นคืออดีตหวานใจของนักแสดงหนุ่มกัปตันภูทะเนศ ส่วนสาวเอกนั้นคือแฟนใหม่ของหนุ่มกัปตัน โดยทั้งคู่นั้นได้ร่วมเฟรมกันหลังจากที่แก๊งเพื่อนได้นัดทานข้าวกันนั่นเอง สาม นางเอกสาวพลอยเฌอมาลย์ และสาวเมทัลสุขขาว ซึ่งสาวพลอยนั้นคืออดีตหวานใจของหนุ่มโดมปกรณ์ลำ ส่วนสาวเมทัลนั้นคือแฟนใหม่ของหนุ่มโดม คู่นี้ต้องบอกเลยว่านับถือใจสาวพลอยสุดๆ เพราะเธอคนนี้ไปงานแต่งของสาวเมทัลและหนุ่มโดมเพื่อแสดงความยินดีกับทั้งคู่นั่นเอง สี่ ทายาทผู้จัดแห่งค่ายชนลำพีอย่างคุณต้องจุลวุฒิและหนุ่มป๊อกภัสรกร ซึ่งหนุ่มต้องนั้นคืออดีตหวานใจของนางเอกสาวมาร์กี้ราศี ส่วนหนุ่มป๊อกนั้นคือแฟนใหม่ของสาวมาร์กี้ ทั้งคู่ได้มีโอกาสร่วมเฟรมกัน ตอนที่สาวมาร์กี้และหนุ่มป๊อกนั้นเดินทางไปแจกการ์ดวิวาห์ด้วยตัวเอง ห้า ทายาทผู้จัดอย่างหนุ่มเจษณัฐพงษ์และหนุ่มหมากปริญ ซึ่งหนุ่มเจษนั้นคืออดีตหวานใจของนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ ส่วนหนุ่มหมากนั้นคือแฟนใหม่ของสาวคิม ทั้งคู่นั้นได้มีโอกาสร่วมเฟรมกัน เมื่อครั้งที่หนุ่มหมากนั้นเข้ามาขอขมาลาบวชครอบครัวแฟนเก่าของสาวคิม ที่เป็นครอบครัวของผู้จัดที่เคยร่วมงานกัน หก พิธีกรคนสวยอย่างคุณโบชยาดา และนักแสดงสาวนาตาลีเจียรวนนท์ ซึ่งคุณโบนั้นคืออดีตภรรยาของนักแสดงหนุ่มฟุกเกิกพล ส่วนสาวนาตาลีนั้นคือภรรยาใหม่ของหนุ่มฟุก ถึงจะเลิกลากับหนุ่มฟุกไปแล้ว แต่สาวโบนั้นก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อสาวนาตาลี ภรรยาใหม่ของอดีตสามี แถมยังไปทานข้าวร่วมกันอยู่บ่อยๆนั่นเอง เจ็ด นางเอกสาวอั้มพัชราภา และนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ด ซึ่งสาวอั้มนั้นคืออดีตหวานใจของไฮโซโน้ตวิเศษ ส่วนสาวแพทริเซียนั้นคือแฟนใหม่ของไฮโซโน้ต ถึงสาวอั้มจะเคยเป็นแฟนเก่าของหนุ่มไฮโซหวานใจของสาวแพท แต่สาวแพทริเซียนั้นก็ชื่นชอบสาวอั้มเอามากๆเลยทีเดียว แปด นักแสดงสาววุ้นเส้นวิริฒิพา และนางเอกสาวแต้ว ณฐพร ซึ่งสาววุ้นเส้นนั้นคืออดีตหวานใจของไฮโซไนปาไนส่วนสาวแต้วนั้นคือแฟนใหม่ของไฮโซไนนับว่าเป็นภาพที่หลายคนนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อสาววุ้นเส้นนั้นได้ร่วมเฟรมใหม่กับสาวแต้วหวานใจคนใหม่ของอดีตแฟนเก่าเธอนั่นเอง ปิดท้ายกันที่ซุปตาสาวอั้มพัชราภาและนางเอกสาวออมสุชา ซึ่งสาวอั้มนั้นคืออดีตหวานใจของไฮโซแอมพิธาน ส่วนสาวออมนั้นคือแฟนใหม่ของไฮโซแอมนั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ